สวัสดีค่ะ เจอกันกับ Jidapa Health วันนี้เราจะมาทำสูตรมาร์กหน้าชะลอวัยนะคะ ใครที่หน้า แห้งกร้านอยู่นะคะ ลองสูตรนี้ดูค่ะ อย่างแรกเลยนะ จะเป็นไข่ค่ะ ไข่ที่เราใช้นะคะ จะเป็นไข่แดงค่ะ ไข่แดงหนึ่งฟอง นี่ค่ะ ไข่แดงหนึ่งฟองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้นี่เลย เจลว่านหางจระเข้ค่ะ ถ้ามีเจลเป็นสดต้นๆก็จะดีมากเลยนะคะ ใช้เจลว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วตามด้วยนี่เลยค่ะ ผงกาแฟค่ะ เป็นกาแฟ ดำนะคะ นี่เลย ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ วิธีการใช้ก็คือ หลังจากที่เราล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะ เอาสูตรมาร์กหน้าสูตรนี้มาร์กบนผิวหน้าได้เลย และทาหลายๆชั้นเลยนะคะ ทาไปเรื่อยๆเลยค่ะ ชั้นหนึ่งแห้งก็เติมชั้นหนึ่งเข้าไป ชั้นหนึ่งแห้งก็เติมชั้นหนึ่งเข้าไปนะคะ แล้วก็เวลาที่เหมาะสมในการมาร์กนะคะ ก็คือตอนเย็นนั่นเองนะคะ หรือว่าตอนค่ำนั่นเองค่ะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ประมาณอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ จะทำให้หน้านุ่มขึ้น หน้าใสขึ้น หน้าสว่างขึ้นนะคะ หลังจากมาร์กสูตรนี้เสร็จแล้วค่ะ ก็ล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าทาครีมบำรุงและเข้านอนได้เลยค่ะ วันนี้ช่อง Jidapa Health ไปก่อนแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ